เรื่องโรงแรมใหม่ เวลาที่ไปเที่ยวแล้วเข้าพักที่โรงแรม เรามักจะต้องลุ้นกันว่าไปแล้วจะได้เจออะไรที่น่ากลัวหรือเปล่า โดยเฉพาะแม่ของออย ซึ่งเป็นคนที่กลัวผีมาก แม่ถึงกับสืบหาประวัติโรงแรมก่อนเข้าพักทุกครั้ง ซึ่งโรงแรมไหนที่มีประวัติแม่ก็จะหลีกเลี่ยง ยิ่งประเภทที่เป็นโรงแรมเก่า อยู่ใกล้แหล่งประวัติศาสตร์ แม่จะไม่เข้าพักเลย บางครั้งแม่ก็ต้องยอมเสียเงินเปิดโรงแรมอื่นนอนเอง ถ้าไปสัมมนาที่ต่างจังหวัด มีอยู่ครั้งหนึ่ง แม่ต้องไปต่างจังหวัดกับเพื่อนที่สมาคมของแก แม่ก็สืบมาหมดแล้วว่าโรงแรมที่พักเป็นโรงแรมเปิดใหม่ และที่ตรงนั้นไม่เคยเป็นสุสานหรือโรงพยาบาลเก่ามาก่อนแน่ แถวนั้นก็ไม่มีวัดและไม่ใช่สถานที่ทางประวัติศาสตร์อะไร แม่ก็ให้ออยช่วยสืบมาจนหมดแล้ว จนแกสบายใจ พอไปถึงโรงแรมทุกอย่างก็ใหม่ สวย อย่างที่แม่คาดหวัง การบริการของพนักงานก็ได้มาตรฐานระดับอินเตอร์ ทุกอย่างไปได้ดี ทั้งการประชุม การสัมมนา การกินเลี้ยงสังสรรค์ กิจกรรมแน่นแบบนั้น พอตกกลางคืน แม่จึงนอนหลับสนิทและหลับสบายมาก จนหลับไปได้นานเท่าไหร่ไม่รู้ ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น จนเพื่อนที่นอนกับแม่ก็ตื่น และไปส่องที่ตาแมว แต่ก็ไม่เห็นอะไรสักพักก็มีเสียงเคาะจากประตูระเบียง ซึ่งตรงนั้นอยู่ติดกับที่นอนแม่ คราวนี้แม่เลยตื่น และมองออกไป แต่ก็ไม่เห็นอะไร ด้วยความง่วง และก็เพลียจากกิจกรรม แกเลยนอนต่อ พอนอนต่อไปได้สักพัก ทั้งประตูห้องและประตูระเบียง ก็มีเสียงเคาะดังรัวๆ จนแม่ของออยสะดุ้งตื่นขึ้น แต่พอมองเพื่อนที่นอนอยู่ด้วยกัน เพื่อนก็นอนหลับไม่ตื่น แม้แม่จะพยายามปลุกเท่าไหร่ เพื่อนก็ไม่ขยับ ตอนนั้นแม่บอกว่าก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเรื่องอะไรเลย คิดว่าแผ่นดินไหวหรือไฟไหม้หรือเปล่า เพราะแม่ได้ยินเสียงกรีดร้องโวยวายดังระงมทั่วไปหมด จนทำให้แม่มั่นใจว่าต้องมีแผ่นดินไหว ไฟไหม้ หรือมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆ แม่จึงพยายามปลุกเพื่อนให้ตื่น แต่เพื่อนก็ไม่ตื่น แม่เลยต้องตัดสินใจวิ่งออกไปดูคนเดียว แต่พอแม่วิ่งออกมาจากห้องกลับไม่เจอใครเลย แม่จึงตัดสินใจวิ่งลงไปข้างล่าง และออกไปนอกอาคาร และมองกลับเข้าไปที่ตัวโรงแรม ว่าเกิดเหตุอะไรหรือเปล่า แต่สิ่งที่แม่มองเห็นกลายเป็นสภาพโรงแรม ซึ่งอยู่ในลักษณะที่กำลังก่อสร้าง ยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนั้นแม่ตกใจมาก และคิดว่านี่คงเป็นความฝันแน่นอน แต่พอมองกลับไปซ้ำๆ แม่ก็ยังคงเห็นภาพโรงแรมที่ยังสร้างไม่เสร็จอยู่ แม่เลยตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในตัวโรงแรม ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นภาพของตึกร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จ แม่จึงเดินขึ้นไปตามชั้น และจำห้องที่ตัวเองนอนได้อยู่ ระหว่างที่แม่เดินผ่านไป ก็จะมีเสียงเคาะห้องดังก๊อกก๊อกก๊อกดังขึ้นถี่ขึ้นตลอดเวลาที่เดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆตอนนั้นแม่มองเห็นแต่ห้องโล่งๆแม่จึงลองเดินไปที่ระเบียงและชะโงกไปตามเสียงนั้นเพราะแม่คิดว่าเผื่อจะเจอเพื่อนพนักงานที่รู้จักแต่คนที่แม่เดินไปเจอกลายเป็นเด็กผู้ชายอายุประมาณสิบกว่าขวบเด็กกำลังก้มลงไปแม่จึงพยายามตะโกนบอกเด็กคนนั้นให้รีบขึ้นมาแล้วแม่ก็เห็นว่าเด็กคนนั้นกำลังจับแขนเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ที่ดูแล้วน่าจะเป็นน้องเพราะว่าเด็กอีกคนเด็กกว่ามากแล้วสักพักก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นและมีเสียงคนตะโกนระงมออกมาว่าอย่าออกไปพอสิ้นเสียงตะโกนนั้นแม่ก็หันกลับมาแล้วก็พบว่าสภาพของโรงแรมกลับมาเหมือนเป็นปกติทุกอย่างแต่ที่ตกใจมากไปกว่านั้นก็คือแม่มองเห็นร่างของตัวเองกำลังนอนอยู่กับเพื่อนแล้วก็เห็นร่างของเพื่อนกำลังออกจากร่างตัวเองเหมือนกันแม่จึงหันไปมองหน้าเพื่อนเหมือนรู้กันว่าต้องหาทางกลับไปที่ร่างของตัวเองให้ได้ทั้งคู่จึงลงไปนอนทับร่างของตัวเองที่นอนอยู่ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะได้ผลเหมือนในหนังหรือเปล่าแต่บุญเหลือเกินที่พอแม่ลุกขึ้นแล้วหันกลับไปมองที่ที่นอนก็ไม่เห็นว่าตัวเองยืนอยู่แล้วคราวนี้แม่เลยหันไปมองเพื่อนสักพักเพื่อนก็ลุกตื่นตามขึ้นมาทั้งสองคนจ้องหน้ากันอยู่พักหนึ่งเหมือนถามกันเองว่านี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าพอตั้งสติได้ทั้งคู่ก็ร้องไห้แล้ววิ่งลงไปที่ฟอนต์ของโรงแรมทันทีทั้งแม่ของออยและเพื่อนต่างลงไปโวยวายและเอาเรื่องกับพนักงานโรงแรมจนคืนนั้นผู้จัดการของโรงแรมต้องเดินทางออกมาหาทั้งสองคนด้วยตนเองแล้วเชิญเข้าไปคุยในห้องจากนั้นก็ขอร้องแม่กับเพื่อนอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครแม่เลยตอบตกลงไปและขอให้ผู้จัดการเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังจนได้รู้ว่าเด็กทั้งสองคนที่แม่เห็นนั้นเคยเป็นลูกของคนงานก่อสร้างที่พ่อแม่เอามาทำงานด้วยคนผู้ชายอายุเก้าขวบเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบมีอยู่วันหนึ่งน้องผู้หญิงวิ่งขึ้นไปข้างบนเดินที่ระเบียงกว่าพี่ชายจะหันไปเจอเด็กผู้หญิงก็กำลังจะพลัดตกลงมาแล้วแต่พอดีพี่ชายคว้าเอาไว้ทันแต่ด้วยความเป็นเด็กจึงไม่มีแรงที่จะดึงน้องขึ้นมาได้เขาเลยเอาไม้ในมือที่เขาเอาไว้ขู่น้องเคาะกำแพงเพื่อให้มีคนขึ้นมาช่วยแต่ก็ไม่มีใครได้ยินจนกระทั่งเด็กหมดแรงแล้วก็หล่นร่วงลงไปทั้งคู่ตอนนั้นทางโรงแรมก็ได้ชดใช้กับพ่อแม่เด็กและใช้งบประมาณเยอะมากในการปิดข่าวพอเล่าจบทางผู้จัดการจึงขอร้องแม่กับเพื่อนพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้ทางแม่ของออยและเพื่อนก็บอกแค่ว่าไม่ต้องการอะไรแค่ขอให้ทางโรงแรมไปทำบุญให้เด็กและปิดห้องนั้นอย่าให้มีแขกมาพักอีกเพราะมันอันตรายเพราะแม่เองก็ไม่รู้ว่าถ้าแม่เดินออกไปไกลกว่านี้จะเกิดอะไรขึ้นซึ่งทางโรงแรมก็รับปากเป็นอย่างดีและหลังจากเหตุการณ์นั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆแม่ของออยก็จะไม่ไปค้างนอกบ้านอีก